ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยกำลังประสบปัญหานี้อยู่นะครับ ก็คืออยากจะลองสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาดู เพื่อเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรม แต่ว่าคิดไม่ออกว่าจะเริ่มต้นยังไง วิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำแนวทางในการสร้างโปรเจกต์แล้วก็วิธีการคิดลำดับขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นสร้างโปรเจกต์ของตัวเองได้นั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาแนะนำแนวทางวิธีการคิดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นสร้างโปรเจกต์ของทุกคนได้นั่นเองนะครับในช่วงแรกที่ผมเริ่มต้นเขียนโปรแกรมนะครับผมก็เหมือนทุกคนเลยนะฮะหลังจากที่เราเนี่ยเรียนรู้พื้นฐานมาแล้วนะครับเราอยากจะเข้าใจและก็อยากที่จะลงมือทำสร้างโปรเจกต์ของเราขึ้นมาเองได้นะฮะแต่มันก็ติดปัญหาตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนหรือทำยังไงนะครับโอเคครับทีนี้มาดูวิธีการแก้ปัญหากันนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนกำลังเจอปัญหานี้กับตัวเองอยู่นะฮะอันดับแรกเลยนะครับก็คือสิ่งที่ทุกคนต้องจำไว้เสมอเลยก็คือเวลาที่ทุกคนกำลังจะสร้างโปรเจกต์อะไรก็ตามนะครับทุกคนเนี่ยกำลังแก้ปัญหาของตัวเองหรือว่าแก้ปัญหาจริงๆอยู่นั่นเองนะฮะสมมุติว่าทุกคนเนี่ยต้องการที่จะสร้างอ่าเว็บแอปพลิเคชันเป็นแบบ e-commerce นะครับเอาไว้ขายของขายเสื้อผ้าอะไรก็ตามนะฮะเราจะต้องคิดถึงมันโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเทคโนโลยีนะครับคือให้ทุกคนเนี่ยลืมเรื่องพวก framework ต่างๆลืมไปเลยนะครับให้ทุกคนลองนึกภาพก่อนว่าถ้าสมมุติเราต้องการที่จะมี Website หรือเพื่อนๆของเราก็ตามที่อยากจะมี Website เอาไว้ขายของนะฮะเราเนี่ยกำลังที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ใช่แค่การสร้างแอปทีนี้พอเรารู้แล้วว่าปัญหาของเราก็คือเราต้องการที่จะสร้างเว็บแอปพลิเคชันเอาไว้ขายของนะฮะส่วนต่อไปก็คือเรามาดูสิ่งที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีในเว็บของเรานะครับก็คือจะเป็นพวกฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่สำคัญสำคัญเลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครไม่เคยสร้างระบบพวกนี้นะฮะผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยลองไปดูเว็บไซต์พวกนั้นเลยนะครับเว็บไซต์ที่เขาเนี่ยใช้งานจริงๆนะฮะอย่างเช่น Shopee อะไรพวกนี้นะครับแล้วดูว่าระบบเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องทำตามเขาทั้งหมดนะครับแต่ว่าเอาเฉพาะระบบที่สำคัญสำคัญแล้วก็จำเป็นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะต้องมีการวิเคราะห์แล้วก็แยกองค์ประกอบออกมานะครับยกตัวอย่างเช่นการทำ Website สำหรับขายของเนี่ยแน่นอนว่าอันดับแรกเลยทุกคนจะต้องมีหน้าเว็บก่อนหน้าเว็บเอาไว้แสดงสินค้าใช่ไหมครับเป็น landing page ต่อไปก็คือจะเป็นระบบการสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าสู่ระบบนั่นเองนะฮะจากนั้นก็จะมีหน้าแสดงสินค้านะครับทีนี้เราก็คิดต่อไปอีกว่าเออถ้าเรามีพื้นฐานระบบพวกนี้แล้วต่อไปถ้าเกิดเราต้องการให้คนเนี่ยเข้ามาสั่งซื้อเราก็ไปคิดต่ออีกก็คือเราจะต้องมีระบบเพิ่มสินค้าลงในตะกร้านั่นเองนะครับเอาไว้ให้ user เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มหรือว่าลบสินค้าได้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดการสินค้าได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะหลังจากมีระบบตะกร้าแล้วนะครับต่อไปก็คือถ้าเกิดว่า User หรือว่าลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะชำระเงิน เราก็ไปทำระบบในส่วนของการชำระเงินนั่นเองนะฮะ ก็คือ payment อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งในการที่เราจะชำระเงินแน่นอนว่าเราจะต้องให้ลูกค้าเนี่ยกรอกที่อยู่ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะทำการจัดส่งสินค้าไปให้ลูกค้านะฮะ ตรงนี้เราก็ไปเพิ่มระบบส่วนนั้นนะครับ ก็คือการกรอกข้อมูลที่อยู่ต่างๆ เพื่อทำการจัดส่งนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบคร่าวๆเลยนะครับ ที่เราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ลองทำได้นะครับ พอทุกคนเนี่ยสามารถทำระบบตรงนี้ได้แล้วนะครับ ต่อไปถ้าเกิดว่าเราอยากจะต่อยอดไป อยากจะเพิ่มระบบต่างๆ ฟีเจอร์ต่างๆ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ให้ทุกคนลองไปคิดต่อว่าเออเราอยากจะเพิ่มส่วนไหน ผมจะยกตัวอย่างให้ง่ายนะครับ ก็คือในหน้า landing page เนี่ย เราก็อาจจะทำในส่วนของตัวสินค้ายอดนิยมอะไรแบบนี้นะครับ แกลเลอรี่รูปภาพผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ บริการต่างๆ หรือว่ามีในส่วนของโซเชียลมีเดีย ต่อไปก็อาจจะเป็นระบบอย่างเช่นให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะกรอกแบบฟอร์มเพื่อทำการติดตามข่าวสารต่างๆนั่นเองนะครับ ระบบต่อไปก็คืออาจจะเป็นการดูข้อมูลรายละเอียดสินค้าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสีขนาดรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้านั้นๆนะครับ ระบบค้นหาสินค้า ระบบกรองหรือว่าคัดแยกสินค้าตามหมวดหมู่ หรือว่าตามราคา ระบบนาฬิกาจับเวลาถอยหลังสำหรับสินค้าที่เราจะขายในราคาพิเศษ โอเคนี่นะครับทุกคนก็จะเป็นระบบเพิ่มเติมที่ผมเนี่ย list มาให้ทุกคนนะครับ เผื่อว่ามีไอเดีย แล้วก็กำลังทำโปรเจกต์อยู่นะครับ ตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าเราสามารถที่จะเพิ่มฟีเจอร์หรือว่าระบบต่างๆ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ คือพวกระบบพวกเนี้ยนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราเนี่ยมีไอเดียนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าในเว็บไซต์ของเราเนี่ยจะมีระบบอะไรบ้างนะครับ ส่วนต่อไปก็คือการวางแผนการออกแบบหน้าเว็บ แล้วทีเนี้ยเราก็ไปดูเรื่องของการเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับ เรื่องตรรกะเทคนิคต่างๆ library ต่างๆ ที่เราเนี่ยอยากจะใช้นะฮะ เครื่องมือต่างๆ tools ต่างๆ ที่เราต้องการสร้างเว็บไซต์ของเราขึ้นมาให้เสร็จสมบูรณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละคือวิธีการแก้ปัญหาทางธุรกิจนะครับ แทนที่ทุกคนเนี่ยจะไปคิดถึงพวก library ต่างๆ อย่างเช่นพวก JavaScript Framework นู่นนี่นั่นนะครับ ให้ทุกคนมาคิดถึงระบบต่างๆ หรือว่าฟีเจอร์ต่างๆ ที่ทุกคนต้องการก่อนนะครับ ก็คือวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนก่อนที่จะลงมือเขียนโค้ดนั่นเองนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้เห็นภาพก่อนว่าเว็บไซต์ที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหนนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็อาจจะมีหลายคนสงสัยนะครับว่า แล้วในการที่เราจะเริ่มทำเว็บไซต์นะครับ เราควรจะเริ่มจาก Back End หรือว่า Front End ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยลองออกแบบหน้าเว็บก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็นหน้าตาว่าหน้าเว็บที่เรากำลังจะทำเนี่ย เวลาที่เราเขียนระบบเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ เราต้องการให้มันไปที่ส่วนไหนไปที่หน้าไหนนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างเช่นเว็บ e-commerce เว็บขายของเนี่ย อันดับแรกเลยเราก็ต้องมีหน้าเว็บก่อนเอาไว้แสดงข้อมูลใช่ไหมครับ แล้วก็อาจจะมีในส่วนของ login สมัครสมาชิกนะฮะ หลังจากสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ให้ User เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปจัดการระบบต่างๆ ข้อมูลต่างๆของเขาเองได้นั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราเห็นภาพแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะส่วนต่างๆนะครับ ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องฝึกนะครับ ซึ่งในช่วงแรกแน่นอนว่ามันยากเสมอนะครับ แต่ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยยอมแพ้นะครับ อยากให้ทุกคนลองฝึกวิเคราะห์ ฝึกแยกองค์ประกอบของ Website นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ลองสร้างทีละส่วนขึ้นมาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคิดรวมกัน เพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนเนี่ยงงแล้วก็สับสนนะครับ ให้ทำส่วนที่ต้องการก่อน แล้วก็ไล่ไปทีละ step นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ ในเรื่องของการเริ่มต้นการสร้างโปรเจกต์ของตัวเองนั่นเองนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับลองเอาคำแนะนำในวิดีโอนี้ครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการ support ช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องได้แล้วนะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ support และก็รับชมวิดีโอเสมอมานะครับ ยังไงผมก็จะผลิตเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ศึกษากันนะครับผม แล้วเจอกันครับ